สวัสดีคืนวันพฤหัสบดีนะครับทุกคน สวัสดีจากถนน สามศูนย์สี่ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ตัวอำเภอพนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้นะครับเป็นการลัดคิวนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเป็นคิวของคลิป วิดีโอที่อื่นถนนสายอื่นนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดมากเลยนะครับ จาก อุบัติเหตุนะครับ บริเวณสี่แยกอำเภอพนมสารคามแห่งนี้นะครับ ก็เลยต้องหยิบยกเอาคลิปนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อนำเสนอ อันดับแรกก็ต้องเป็นการขอแสดงความเสียใจนะครับสำหรับคนที่สูญเสียนะครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับ ทั้งหมด สาม คนเลย ที่โดยสารมาขับขี่มากับรถจักรยานยนต์นะครับ ที่ถูกรถกระบะฝ่าไฟแดง พุ่งเข้ามาชนนะครับ ก็แสดงความเสียใจมากๆเลยนะครับ กับ ครอบครัวนะครับ กับญาติพี่น้อง สร้างความเศร้าสะเทือนใจมากกับผู้พบเห็นนะครับ ข่าววันนี้นะครับ ช่วงกลางวันตลอดวันเลยนะครับ ทุกสำนัก จงใจลงข่าวนี้นะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ เป็นเรื่องของการสติ สัมปชัญญะนะครับ เป็นการเตือนใจเตือนสตินะครับ ตั้งสติก่อนจะสตาร์ท ให้รู้จักเบรก ให้รู้จัก ระวังนะครับ ระวังหมายความว่าเห็นไฟเหลืองต้องจอดแล้วนะครับ ต้องชะลอและจอดนะครับ เมื่อแดงต้องจอดนิ่งสนิท ไม่ใช่เมื่อแดงแล้วยิ่งเหยียบยิ่งฝ่าเข้าไปนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากและจำเป็นมากที่ ท้องถนนในประเทศไทยทุกๆที่นะครับ ในพื้นแผ่นดินไทยนะครับ จะต้อง กลับมานะครับ ทบทวนได้แล้ว อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ โดยเฉพาะบริเวณสี่แยกแบบนี้ การฝ่าไฟแดงต้องไม่มีแล้วนะครับ ไม่ใช่ลดน้อยลง ต้องไม่มีอย่างเด็ดขาดนะครับ การฝ่าไฟแดง ถือเป็นการก่ออาชญากรรมนะครับ เป็นการทำร้ายชีวิตทำลายชีวิตผู้อื่นนะครับ โดยตั้งใจ นะครับ ในฐานะที่เป็นช่องเป็นชาแนลที่ นำเสนอนะครับ ถนนหนทางอยู่ตลอดเวลานะครับ สี่ห้า ปีตั้งแต่เปิดช่องมา เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ขอเป็นกระบอกเสียง อีกเสียงหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่ง อีกชาแนลหนึ่ง เล็กๆ ช่องเล็กๆนะครับ พี่ที่ผู้ติดตามไม่ถึงหมื่นคนนะครับ ช่องนี้นะครับ กรุณานะครับ ได้โปรดเลยนะครับ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดฝ่าไฟแดงเดี๋ยวนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ เท่าที่สังเกตน่าจะเป็นมุมนี้ด้วยซ้ำนะครับ เป็นถนน สามศูนย์สี่ นะครับ ที่ผ่านสี่แยกพนมสารคามนะครับ เป็นช่วงขาออก แต่ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อยู่ตรงนี้หรือช่วงไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ขอให้หยุดนะครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ท แต่ถ้าสตาร์ทแล้วต้องรู้จักหยุดนะครับ ไฟเหลืองหมายถึงให้หยุดไม่ใช่หยุดที่ไฟแดงนะครับ ไฟเหลืองให้ชะลอและหยุด หยุดสนิทเลยเมื่อไฟแดงนะครับ เป็นการเข้าใจผิดว่าไฟแดงก่อนค่อยเบรกค่อยหยุดนะครับ คุณหยุดไม่ทันแน่นอนถ้ามาแรงมาเร็วขนาดนั้นนะครับ ด้วยความเคารพเลยนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านครับ โดยเฉพาะสมาชิก Channel เรานี่แหละ มีไม่ถึงหมื่นก็ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ หกพัน เจ็ดพัน คนนะครับ ที่ติดตามช่องอยู่นะครับผม ต้องเริ่มต้นที่เราแล้วล่ะ สำหรับท่านที่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอนะครับ ตลอดมาและตลอดไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แทนทุกๆคนที่ร่วมใช้รถใช้ถนนอยู่นะครับ ถ้าท่านหยุดท่านเบรกเมื่อไฟเหลืองนะครับ เบรกหยุดสนิทเมื่อไฟแดงนั่นแหละครับ ทำถูกต้องแล้ว ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ท่านทำแบบนั้น ด้วยความเศร้านะครับ วันนี้สลดใจมากนะครับ ทราบว่าแยกนี้เรานำเสนอบ่อยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเส้นทางเข้ากรุงเทพเข้าออกกรุงเทพนะครับ ไปตะวันออกไปมอเตอร์เวย์ ไปภาคตะวันออกตามจังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับ เราใช้ถนนเส้นนี้บ่อยมากนะครับ เมื่อเจอข่าวแบบนี้นี่รู้สึกว่าดาวนะครับ รู้สึกดาวลงไปเลยนะครับ รู้สึกแย่มากนะครับ ไม่ควร ไม่ใช่ไม่ควรครับ ต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมเป็นช่วงขาออกนะครับผม ถ้าเป็นข้างหน้า เบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ คำว่าปราจีนบุรีหมายความว่าถนนสุวินทวงศ์หรือ สามศูนย์สี่ ช่วงนี้นะครับ จะ จะหยุดใช้คำว่าสุวินทวงศ์แล้วนะครับ สามศูนย์สี่ ตรงไปเขาหินซ้อน จะใช้ สามศูนย์สี่ เฉยๆนะครับ ส่วนคำว่าสุวินทวงศ์จะเบี่ยงไปทางซ้ายตามถนน สามหนึ่งเก้า นะครับถ้าขึ้นสะพานไปก็คือ สามศูนย์สี่ ช่วงพนม พนมสารคามมุ่งหน้าเขาหินซ้อนครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้มาในบรรยากาศที่เศร้าสลดนะครับ กับข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดง อำเภอพนมสารคาม ฉะเชิงเทราครับ